ตรวจสอบความคืบหน้าประกันรายได้เกษตรกร พานิชย์ลั่นเดินหน้า เกษตรแจงตัวเลขช่วยเหลือ ยังไม่ได้เงินเช็คธ.ก.ส.กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ มาตรการเยียวยาเกษตรกร โครงการช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาล เรียกกันง่ายๆว่า เงินประกันรายได้เกษตรกรนะครับ มีความชัดเจนจากกระทรวงพาณิชย์นะครับ หลังจากที่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายบุญยฤทธิ์ กัญญาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์ พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ แถลงข่าว ทิศทางกระทรวงพาณิชย์ปี 2564 และการแก้ไขปัญหาภายใต้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ณ ห้องกิติยากร วรลักษณ์ ชั้น 4 อาคารสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ ประกาศนะครับ เดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรปี 2 นะครับ ขณะที่นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เสนอ รายงานสรุปผลการดำเนินงานของรัฐบาลรอบ 1 ปีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2563 นะครับถึงนะครับวันที่ 29 ธันวาคม 2563 การให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหา ในการดำรงชีวิตของเกษตรกร ด้วยการจัดทำมาตรการช่วยเหลือราคาสินค้าเกษตรเช่นนะครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 1 จ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร 1.31 ล้านราย 24,166.78 ล้านบาท สนับสนุนมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีการผลิต 2562/63 จ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร 1.10 ล้านราย 19,409 ล้านบาทนะครับ สนับสนุนโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี 2562 ถึง 2563 จ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร 0.37 ล้านราย 7,184.81 ล้านบาทเป็นต้นนะครับ ส่วนกรณีอาจยังมีเกษตรกรบางรายนะครับ ยังไม่ได้รับเงินโอนจากธ.ก.ส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งชาวนาบาง รายนะครับก็เช่นกันนะครับ แม้ว่าคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 9 แล้วนะครับ หากยังไม่ได้รับเงินจากทางธ.ก.ส.นะครับ สามารถตรวจสอบเช็คเงินประกันรายได้เกษตรกรได้ที่นี่นะครับ ลิงก์ chongko.inbaac.com นะครับ หากยังไม่ได้รับเงินประกันรายได้เกษตรกรนะครับ สามารถติดต่อได้ดังนี้นะครับ ติดต่อสำนักงานสาขาธนาคารธ.ก.ส.ทั่วประเทศนะครับ เวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลา 8.30 น.ถึง 15.30 น.นะครับ หรือ call center ของธ.ก.ส.นะครับ 02 555 0555 บริการ 24 ชั่วโมง ทุกวันนะครับ ศูนย์บริการลูกค้า 1593 บริการในวันและเวลาราชการนะครับ หรือจะโทรไปที่สำนักงานใหญ่ของธ.ก.ส.นะครับ 02 558 6555 นะครับ หรือจะทางจดหมายนะครับที่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.นะครับ เลขที่ 2346 ถนนพหลโยธิน แขวงเสนานิคม เขตจตุจักร กรุงเทพมหานครนะครับ รหัสนะครับ 10900 นะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดนะครับ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ นอนหลับฝันดีมีเงินใช้ อย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าจน ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ